สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบตุลาคมสองห้าหกสองพันตำรวจเอกสุริยานาคแก้วรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเดินทางเข้าตรวจสอบร้านเฮงเฮงโมบายโฟนที่ตั้งอยู่ที่ถนนบางกระดี ระหว่างซอยสิบห้าและสิบเจ็ดแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครภายหลังจากคืนวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาคนร้ายบุกรื้อหลังคาและฝ้าเพดานเข้าไปลักทรัพย์สิน ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือกว่าสี่สิบเครื่อง ทองคำน้ำหนักห้าบาท รวมมูลค่ากว่า สามแสน บาทโดยพันตำรวจเอกสุริยานาคแก้วก็พูดคุยกับนายธีรพงศ์กกแก้วสามสิบสี่ปีผู้เป็นเจ้าของร้านพร้อมระบุว่าได้เร่งรัดฝ่ายสืบสวนให้ติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอย่างเร็วที่สุดทั้งนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งภายในร้านค้าก็พบว่าคนร้ายเป็นชาย สวมเสื้อยืดนุ่งกางเกงขาสั้นใช้เสื้อคลุมใบหน้าและศีรษะสะพายกระเป๋าหลังคลานมาจากบริเวณด้านหลังของร้านก่อนที่จะรื้อรื้อค้นทรัพย์สินภายในตู้กระจกแล้วก็หลบหนีออกไปเจ้าหน้าที่ตำรวจให้การรับปากกับเจ้าของร้านว่าจะรีบเร่งและควานหาตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ขยี้ตาจนเป็นแผลเลยล่ะ